แล้วผมคิดว่าผมเจ๋ง <laughs> อ่านี่นี่นี่มีดหมอหลวงพ่อกวย
นี่ หลักแสนเลยนะ
อ้าวดู อ้าวเนี่ยหลอมหลอมเห็นกับตาครับ ดูว่าจะหลอมไหมหรือเปล่าครับมีดหมอหลวงพ่อกวย ความร้อน โอ
โอ้ย้
มาแล้วครับนี่ของจริงของจริง
โอ้ยละลายแล้วอ่ะ
อ่าละลายครับขอขอหลวงพ่อไงเมื่อกี้
ขอเข้ามาหลวงพ่อแล้วสบายใจแล้ว
เออหลอมหลอมจริงๆนะ มีดหมอหลวงพ่อกวยอ่ะเล่นเป็นแสนอ่ะกูหลอมเลย <laughs> เก่าที่ไหน
ครูบาอาจารย์
กูบอกเลยกูเก่าสุดแล้ววงการพระเนี่ย <laughs> เออผมไม่เกาะกระแสใครแน่นอนครับ เอออย่าพยายามให้ผมไปเอากับคนนั้นคนนี้ไม่เอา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  ผมดังในตัวผมเองพอละ <laughs> ผมใส่สุดแน่นอนครับ <laughs> ผมไม่ซื้อคนดังมามาใส่แล้วมัน เออ
มีแต่พวก
ผมดังในตัวเอง
มีแต่พวกพี่เขาเมตตาให้ทำบุญ
<laughs> เออมีแต่พี่ๆมีแต่พี่ๆที่ในวงการพระเขาให้มาครับนะ
ร่วมบุญ ร่วมบุญร่วมบุญ
อ๋อผมไม่เกาะกระแสใครครับเพราะผมดังอยู่แล้ว <laughs> อ่าผมมีนนท์บางใหญ่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับ
ผมยังช่างเลี่ยมพระอยู่เลยครับ
<laughs> เออ นะครับ
ผมก็แค่ช่างเลี่ยมพระอะครับน้อง
ผมได้จากพี่เอลำปางมาด้วยครับโอ้โหดูดิ อู้หลอม หลอมนานมากอ่ะ โอ้โหมีดหมอหลวงพ่อกวย
เริ่มแดง
ๆฮะ ได้ไหมพี่
ได้นั่นเริ่มแดงแล้วเห็น
เออเริ่มแดงครับโอ้โหเป็นชั่วโมงเลยมีดหมอหลวงพ่อกวยดูดิ ยังไม่ละลายเลยนะ <laughs> โอ้โห ต้องใช้ไฟแรงมากถึงจะหลอมละละลายโลหะได้ ใช่ครับ ก็เก้าสิบห้าองศาพี่ <laughs> เออร้อนไม่ร้อนอ่ะนะครับ ขนาดบ้านเรา สามสิบกว่ายังจะแทบจะตายนะครับเรา <laughs> นี่เก้าสิบห้าองศาโอ้โหพุ่งแล้วดูดู เป็นดอกไม้ไฟเลย
ดูดิโอ้โหดอกไม้ไฟเลยเห็นปะ
<laughs> เออเห็นปะเห็นปะเห็นปะโอ้โห โอ้โห
เหมือนมีเหมือนเหมือนมีสะเก็ดดาวบอกเลยรุ่นนี้สุดจริงบอกเลยพี่
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
รุ่นนี้สิ้นเดือนเปิดจอนะครับ
กรรมการชุดละสี่ร้อยนะใครจองทันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณรวยเลย ได้คนละหนึ่งชุดนะ เออไปเรียกเรียกพ่อเรียกแม่มาเตรียมมาดูไลฟ์สดผมเลยนะครับ <laughs> จองสี่ร้อยมึงพระออกแล้วมึงเอ้ยรวยเลย <laughs> เออกรรมการมีชนวนสองเหรียญแล้วก็มีนวาเหรียญหนึ่งนะครับ ปกติเขาทำราคาจองกรรมการเนี่ยชุดละพันใช่ไหมผมขายสี่ร้อยพอ
มีดอกไม้ไฟเลยนะบอกดิ
สี่ร้อยเนี่ยลดเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเหลือสามร้อยหกสิบ
ขนลุกว่ะ
<laughs> เออสามร้อยหกสิบเนี่ยพระออกที่ขายได้ หลักหมื่นแน่นอนผมกล้าพูดว่าชนวนผมแม่งสุด <laughs> ดูดิชนวนผมแม่งสุดจริง อ่าดูนะอ่ามาหลอมอ่าดูมีดหมอละลายไปแล้วครับ
ขนลุกเลยอ่ะ ข้างหน้าสวยมากเลยนะ
<laughs> อ่า
เนี่ยมันเหมือนแบบว่ามีแบบดอกไม้ไฟแบบกระจายแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ในในรายการจองก็มีชนวนด้วย
เหมือน
<laughs> อ่านะครับใครยกใครจองยกลังก็ท่วม อ่าต่อไปเป็นห่วงครับเป็นห่วงห่วงนี่เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ อ่าห่วงห่วงห่วง อ่าเลยครับให้ดูครับห่วงนะ จากพี่แจ็คนะครับนะพี่แจ็คลองสีเมืองนะครับนี่ห่วง
แจ็คสีรองเมือง
เอ้ยสีรองเมือง <laughs> อ่าดูครับ โอ
โอ้พี่สว้ยมากเลยดอกไม้ไฟอ่ะ
ย นี่เทลงไปแล้วครับ <laughs> อะไรกองทัพลำปางปะ
ใช่
เหรียญละสะเหรียญละห้าหกแสนอะเอาเลย
เป็นล้าน
เออแค่ห่วงนะอันนี้ใส่ห่วงไปเพราะว่า
อันนี้ผมจะใส่หมดเลยนะ
เหรียญเก็บรักษาไว้ เดี๋ยวเราขอเม็ดเม็ดพรหมประสิทธิ์นะพี่เนี่ยเม็ดเม็ด
ครับ
อันนี้ใส่นะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราขอขอขอโชว์หน่อยอ่ะเชียร์เชียร์ช้าหน่อยนะ อ่าเม็ดพรหมประสิทธิ์เม็ดละล้านใส่ลงไปแล้วครับเอา
เออ
แล้วก็พ่อแดงพ่อแดง พ่อแดงนี่ก็หลายแสนครับ <laughs> แดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่นี่พ่อแดงเอาไป
บอกเลยนนนนทำกับโบ๊ทนี่บอกเลยสุดจริง
นี่แล้วก็โอ้เยอะแยะมากมาย
อันนี้อันนี้อันนี้
นี่ปิดตาปิดตาหลวงหลวงปู่บุญมา
ปิตา ไม่ใช่ปิตานี่อาจารย์ของไอ้นี่อาจารย์ของหลวงหลวงพ่อกลวย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ อาจารย์ที่สอนหลวงพ่อกลวยมา
นี่โอ้ นี่เป็นเป็นด้ามฝักเป็นด้ามฝักของมีดหมอหลวงพ่อกลวยครับ โอ้โห นะครับนะ สุดจริงชัดเจน
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องเคาะออกมา
ตอบเป็นไงก็ได้มั้ย
ใช่ใช่
ลองไปได้ปะไม่ได้พลาสติก
อืมเคาะดีกว่ามั้ยมันข้างในเป็นอะไรครับ
ใช่
ข้างในเป็นเหล็กเป็นเป็นเป็นอะไรเงี้ยเรื่อย
เป็นเป็นเป็นขี้เลื่อยอย่างเงี้ยเป็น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 มวลสารที่ที่ของจริงแบบว่าที่อันโอกิเขาเป็นคนนี่ไงเป็นเป็นก้านอย่างเงี้ยและตะไบตะไบมาเป็นอย่างงี้ ได้ไหมเช็ดได้ใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ถ้าแกะได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปจะไปจะไปแกะออกไง
แกะดีกว่า
โอเค
อืม แล้วก็มีด้ามนี่ครับโอ้โห ไฟลุก
ไออันนี้ใส่หมดเลยเนาะ
ได้เลยครับเฮีย พะล่วงรางปืนเอาไป โอ้ โอ้โห ร้อนแรงมากครับ โอ้โห ชัดเจนครับกองธรรมลำปาง จองกรรมการห้าชุดได้คนละหนึ่งชุดนะครับ โอ้โห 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 พุ่งเลยอะ ดังแน่นอนรุ่นนี้กูบอกเลย <laughs> ผมไม่เคยใส่สุดขนาดนี้นะ โอ้โห โอ้โหพุ่งเลยอะพุ่งเลยอะเมื่อกี้เห็นเห็นปะพุ่งเลย